สวัสดีครับวันนี้พบกับ Eat Art Channel นะครับวันนี้เราพามากินนี่เลย หมูปูเนื้อติ่มซำนะครับอ่าเป็นพรีเมียมติ่มซำที่บอกเลยว่ามันไม่ใช่มีแค่ติ่มซำมันมีอาหารอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับเดี๋ยวเราไปกินอะไรกันบ้างไปกันเลย
โอเค ตอนนี้เราก็เข้ามาในร้านเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับนี่เมนูของเขาหมูปูเนื้อ เดี๋ยวแนะนำเมนูก่อนนะ นี่เลยนี่เลยนี่ เข้ามานะครับ เราก็ต้องเลือกแพ็กเกจก่อนเนาะว่าเราจะกินแพ็กเกจราคาไหน มีด้วยกันทั้งสิ้นสามราคา สองเก้าเก้า สามเก้าเก้า หกเก้าเก้า นะครับทุกราคาเนี่ยต้องบวกน้ำสี่สิบเก้าบาทนะครับ เป็นน้ำ refill นะครับ ก็เขาจะมีสีให้เราดูเลยในเมนูเนี่ยว่าเรากินอะไรได้บ้าง สีแดงก็สองเก้าเก้า สีเงินก็สามเก้าเก้า สีทองก็หกเก้าเก้าวันนี้เรามากินในแพ็กเกจหกเก้าเก้าอ่า นี่นะครับ ให้ดูเมนูคร่าวๆก็เป็นแบบนี้ นี่เขาจะมีสี ถ้ามีสามสีนี่หมายความว่ากินได้ที่แพ็กเกจเนาะอ่านี่เราเปิดไปเรื่อยๆให้ดู นี่ถ้าเป็นแบบนี้ นี่ขนมจีบปูแบบนี้ก็คือเป็นแต่สีทองเนาะแสดงว่าแพ็กเกจสูงสุดเท่านั้นที่ทานได้นะครับนี่ก็วิธีการดูเมนูก็ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับเมนูมีเยอะมากนี่ ให้ดูนอกจากติ่มซำเนาะก็จะมีพวกนี้ด้วยเนื้อปูผัดผงกะหรี่นะครับพวกเป็ดปักกิ่งนี่ก็กินได้นะแบบไม่อั้นนะ วันนี้เรามากินเพื่อนตัวนี้เลย เป็ดปักกิ่งไม่อั้นนี่ นี่อื่นๆก็มีเยอะแยะเลยกุ้งอบวุ้นเส้นกระเพาะปลาก็มีนะครับโอเควิธีการสั่งอาหารนี่แนะนำก่อนวิธีการสั่งอาหาร นี่ วิธีการสั่งอาหารเขาก็จะมีใบๆแบบนี้ นะครับตามหมวดหมู่เนาะเราสามารถติ๊กสั่งได้เลยนะครับข้อดีเมื่อกี้พนักงานเขามาแนะนำคือที่นี่เขาบอกว่า portion ไม่ใหญ่เล็กๆนะยกเว้นพวกเส้นพวกข้าวนะครับแล้วก็ปอเปี๊ยะสดเราสามารถที่จะระบุลงไปข้างหลังได้เลยนี่เดี๋ยวเขียนให้ดูแบบนี้อืมสมมติว่าเราจะกินเมนูข้าวนะนี่แบบนี้ เล็กนี่เราเขียนแบบนี้ได้เลยนี่สมมติจะเอาแบบจานเล็กเราก็ระบุไปเป็นแบบเล็กได้เลยนะครับอ่าพนักงานเขามาแนะนำไม่งั้นจะมาเป็น portion ใหญ่เนาะเพื่อจะได้กินหลายอย่างเราก็ระบุแบบนี้ได้เลยนะครับว้าวตอนนี้อาหารก็ทยอยมากันแล้วนะครับนี่เลยเรามาเริ่มจากเมนูนี่กันก่อนเลย หอยจ้อปูเรามาดูเนื้อกันว่าปูมันเน้นๆหรือเปล่านี่เดี๋ยวแกะเดี๋ยวถ่ายให้ดูเนื้อนะ นี่ โอ้ยได้ยินเสียงกรอบบอกเลย นี่เขาทอดมากรอบนะ โอ้ข้างในนี้เนื้อปูโอเคเลยนะนี่นี่ให้ดูให้ดู เนื้อปูโอเคเลย เดี๋ยวเราชิมดูชิมดู ว่ารสชาติเป็นไงบ้าง ไปนะครับ อืม ใช้ได้ใช้ได้ อืม โอ้ยร้อนทอดมาร้อนๆเลยที่นี่ไม่ได้ทอดไว้ก่อนนะทอดสดๆเลย ร้อนเลย อือหือ โอเค นี่เมนูต่อไปนะครับฟองเต้าหู้ห่อกุ้งนี่เมนูนี้เนี่ยทำมาอาจจะอมดูอมน้ำมันสักนิดนึงนะดูจากน้ำมันในในในเข่งมันนะ นี่ให้ดู ข้างในเขาจะเป็นกุ้งเป็นตัวๆแบบนี้นะครับอืม เดี๋ยวชิมดูชิมเปล่าๆดูก่อน อืม กรอบเลยกรอบโอเคเลย อืม เมนูนี้กรอบเลย อ่ะโอเคต่อมาเรามาดูนี้กันบ้าง ปูผัดผงกะหรี่เฮ้ยดูเนื้อปูดูเนื้อปู ดูว่าปูมาเยอะแค่ไหน โอ้เนื้อปูมีอยู่เนาะแต่ก็ไม่ได้เยอะมากนะเอาจริงๆมันเป็นไข่ซะเยอะเนาะ แต่เนื้อปูชิ้นชิ้นชิ้นมีอยู่เอามาชิมรสชาติกัน อืม อืมรสชาติดีใช้ได้ เพียงแต่ว่าเนื้อปู เอาจริงไม่เยอะมาก ไข่เยอะ เดี๋ยวเรามาชิมเมนูราดหน้ากันดูบ้าง นี่ ราดหน้านี้ เขาก็จะมีเนื้อปูเป็นก้อนๆมาแบบนี้นะครับจานนึงเมื่อกี้ตอนแรกที่มาเนี่ยเป็นอยู่สามก้อน นะครับนะลองมาชิมดูว่ารสชาติเป็นยังไง ควันขึ้นเลยเป่าก่อน อืม อืม อืมเนื้อปูดีนะ รสชาตินี้ก็กลางๆ อืม ไม่ไม่ได้เหนียวมากไม่ได้ ข้นมากไม่เค็มมาก รสชาติกลางๆกลางๆนี่เป็ดปักกิ่งมาเสิร์ฟเรียบร้อยแล้วนี่ให้ดูหน้าตามันแบบนี้ เขาก็จะเสิร์ฟมาเป็นคำๆแบบนี้เลยนี่ให้ดู นี่โอ้โหนี่เราสั่งมาแปดคำนะอยากเอากี่คำระบุลงไปได้เลยนะครับอ่า ต่อมาให้เรียบร้อยก็จะมีอะไรบ้างนี่ มีแผ่นปอเปี๊ยะเนาะมีหนังเป็ดแล้วก็มีแตงกวามีต้นหอมมีพริกนิดนึงนะครับก็นี่เสิร์ฟมาพร้อมกับนี่น้ำจิ้ม มาครับเรามาลองชิมกันดูเป็ดปักกิ่งนี่ เขามาเป็นคำๆแบบนี้ ออกมาแบบนี้นะ งั้นเราไม่ห่อแล้วนะไปแบบนี้เลยแล้วกันนะ รสชาติน้ำจิ้ม หวานเค็มกำลังดีนะโอเค นี่แต่ว่า ตัวหนังเป็ด คำเมื่อกี้รู้สึกมันยังไม่ค่อยกรอบมากเดี๋ยวลองดูใหม่ นี่หน้าตาแบบนี้ ตัวหนังเป็ดอาจจะไม่ได้กรอบแบบปึ๊บ แต่ว่าใช้ได้รสชาติโอเคโอเคต่อมาก็คือเมนูปลากระพงทอดน้ำปลานะครับ ที่นี่ดีหน่อยบางทีมากินบุฟเฟ่ต์แล้วมันมีปลากระพงเนี่ยบางทีเขาให้มาเต็มตัวครับ เรากินไม่ไหวเรากินได้ไม่กี่อย่างที่นี่เขาบอกว่าเขามาครึ่งตัวเออก็ดีนะถ้าเราอร่อยเราอยากกินอีกเราก็สั่งเพิ่มนะครับอ่ามานี่เลยโอ้ เขาเอากระดูกตรงกลางออกให้แล้ว นี่ ตักกินได้เลย แบบนี้ โอ้โหดูควันดูควันดู ไม่เห็นควันนี้จบแล้วเมื่อกี้ปากพองแล้ว โอ้ อืม ปลากระพงสดเลยโอเคเลย เดี๋ยวได้ซอสน้ำปลาเอ๊ะซอสน้ำปลามันอ๋อเขามีซอสมาให้เราก็ไม่เห็น นี่เขามีซอสน้ำปลามาให้แบบนี้ เมื่อกี้กินเปล่าๆว่าแล้วทำไมจืดๆโอเค เดี๋ยวเรากินกับซอสน้ำปลาดูสักนิดนึงมา มาสักนิดนึงนะ โอเค แบบนี้โอ้โห ร้อนมาก ผ่าน โอเคนี่ก็เป็นปอเปี๊ยะสดหน้าปูนะครับนี่หน้าปูก็คือเขาท็อปปูมาไว้แบบนี้เนาะ อันนี้เราสั่งแบบที่เล็กนะครับจริงๆถ้าเราไม่ระบุที่เล็กนี่มาสองแถวนะแต่พอระบุที่เล็กก็จะมาแถวเดียวแบบนี้ นะเดี๋ยวเราชิมดูนี่ให้ดูให้ดู ข้างในก็จะเป็นพวกไส้ผักไส้อะไรแบบนี้นะครับนี่ มาชิมรสชาติดูกัน อืม รสชาติใช้ได้ น้ำมีความแบบ รสชาติเข้มอยู่นะอย่ากินน้ำเยอะมากมันเค็ม
ข้าวสองมันต้อง
นี่เมนูเรามาชิมนี่กัน
รสชาติดี
กุ้งอบวุ้นเส้น นี่ขอชิมวุ้นเส้นก่อนกุ้งอบวุ้นเส้นนี่มันไม่ใช่ไฮไลท์ที่กุ้งนะ มันต้องไฮไลท์ที่วุ้นเส้นว่าทำอร่อยไม่อร่อย ไปครับ อืม เมนูนี้อร่อยเลย อืมอร่อยเลย รสชาติดีเลยอ่ะ ออกเผ็ดแต่ว่าออกเผ็ดแบบหวานนิดนึงนะแต่รสชาติดี อืม ติดใจติดใจ กุ้งดองซีอิ๊วอร่อย อร่อยยัง อร่อยอ่ะเนื้อกุ้งเด้งแล้วก็ไม่เค็มเกิน อืม มาชิมเมนู สั่งนี้มาด้วย กะเพราปู ข้าวกะเพราปู ดูสีสันอาจจะไม่ค่อยแซ่บมากนะมาชิมรสชาติดูแล้วกันว่าเป็นไง ซุปบัวให้มาเยอะดีนะ แต่ความจัดจ้านคิดว่าถ้าเป็นเมนูผัดกะเพราน่าจะจัดจ้านอยากให้มันกะเพรากว่านี้อืม แต่รสชาติก็โอเคกินกลางๆเนาะส่วนนี้ นี่บะกุเต๋ ที่นี่บะกุเต๋แบบใสๆอ่ะ ตอนแรกตอนแรกนึกว่าต้มแซ่บสีนะเพราะปกติบะกุเต๋มันจะสีเข้มใช่ไหมที่นี่แบบน้ำจะใสๆนิดนึงแต่เดี๋ยวมาชิมดู อืม ยาจีนไม่ค่อยเยอะมาก แต่ก็ร้อนๆก็คล่องคอดีนะ เออเพียงแต่แต่ว่าถ้าเป็นบักกุเต๋จริงๆเครื่องยาจีนมันต้องมากกว่านี้ มา กุ้งแช่น้ำปลาดูบ้าง นี่ เรามากุ้งแช่น้ำปลาบ้างดีกว่า โอเค นี่ต้องแบบนี้ นี่ ไปครับกุ้งตัวโต อืม ไม่ได้นะ มารับ โอเคตอนนี้ติ่มซำเราก็มาแล้วนะครับ นี่เรามาเริ่มด้วยนี้ก่อนเลยดีกว่า ฮะเก๋า เพราะว่าถ้าปล่อยไว้เย็นแล้วแป้งมันจะแข็งเนาะแต่นี่ดูควัน โอ้โหมาก้นร้อนอ่ะ เดี๋ยวให้ดูข้างในก่อนตัดข้างในให้ดู นี่ ไส้ที่นี่ก็ประมาณนี้นี่ข้างในกุ้งล้วนนะ เป็นกุ้งเน้นๆนะไม่ได้มีผสมหมูนะ นี่ ชิมเปล่าๆดู แป้งก็ไม่ได้หนามากนะตอนแรกกูนึกว่าแป้งจะหนา อืมแต่ไม่ได้หนามากเนื้อกุ้งเด้งดีโอเคเลย นี่ต่อมา จีบปูจีบปูเขาใช้เป็นนี่นะแป้งแบบ charcoal นี่เกี๊ยวแบบ charcoal ด้วย top ข้างบนมาด้วยเนื้อปูนะครับนะจิ้ม จิ้มนี้หน่อยพริกเสฉวนน่าจะเป็นพริกเสฉวนแหละพริกขั่ว ข้างในน่าจะเป็นไส้ ไส้กุ้งกับหมูปนกันเดี๋ยวดู อืม ข้างในเป็นไส้กุ้งล้วนแล้วก็ top ด้วยเนื้อปูข้างบนแบบนี้ อืมไปได้ มาเมนูต่อไป เรามา test ให้ดู นี่ขนมจีบกุ้ง เออที่นี่มีความเปลี่ยนสีเนาะ <laughs> พอขนมจีบกุ้งเนี่ยใช้แผ่นเกี๊ยวแบบสีเขียวอ่าแบบนี้ กุ้งเน้นๆ ไป กุ้งเด้งดีอ่ะ โอเคนะกุ้งเด้งดี เรามาดูเตี๋ยวหลงเปากันดีกว่า บอกเลยอยากให้ซูมเข้ามา นี่โอ้โห น้ำซุป น้ำซุปนี่คือแบบล้นล้นทะลัก บอกเลย โอ้โห ร้อนนะจับที่ฟอยล์มันแบบข้างใต้ไม่ได้ขอขออนุญาตแบบนี้ ข้างในนี้เท่าที่มองทะลุไปแป้งไม่หนามากมองทะลุไปน่าจะเป็นไส้เอ๊ะปกติต้องเป็นไส้หมูสับนะเดี๋ยวลองชิมดูก่อน น้ำกระจาย น้ำกระจาย ข้างในเป็นไส้กุ้งอ่ะ อืม เสี่ยวหลงเปาที่นี่แปลก ปกติมันต้องเป็นหมูสับเนาะไปผัดอ่ามันจะเป็นแบบเอาไปผัดมันจะมีกลิ่นแบบ แบบกระเทียมแบบอะไรรากผักชีอะไรนิดนึงแต่นี่มันเป็นเหมือนไส้ติ่มซำอ่ะ ห่อด้วยแป้งเสี่ยวหลงเปาแบบนี้ แล้วก็น้ำซุป อืมน้ำซุปใช้ได้ แต่ว่าแค่แปลกมันก็คือไส้กุ้ง จ้ะโอเคโอเคนี่กระเพาะปลามาเสิร์ฟแล้วเฮ้ยกระเพาะปลาเขาแบบเนื้อแบบ ชิ้นใหญ่อ่ะกระเพาะปลาแบบไม่ใช่แบบเล่นๆนะ โอ้โหร้อนร้อนแบบนี้เลยมีอะไรบ้างเดี๋ยวให้ดูนี่มีเนื้อปู มีเนื้อปูก้อนหนึ่งชิ้น อ่าแล้วก็มีเห็ดหอมนะครับนอกนั้นก็เป็นกระเพาะปลาอย่างเดียว โอ้โหดูน่ากินนะใช้ได้ใช้ได้เดี๋ยวขอชิมดู น่าจะร้อนแป๊บนึงเป่าก่อน ตัวกระเพาะปลาโอเค ตัวกระเพาะปลาดีเลยแต่น้ำน้ำกระเพาะปลาเนี่ยติดเบสหวานนิดนึงที่นี่อาหารนะจะออกเบสแบบรสชาติหวานนิดนึงนะครับ ถ้าใครไม่ชอบหวานอาจจะต้องระบุให้เขานิดนึงเนาะว่ามัน เอาหวานน้อยหรืออะไรเงี้ยเผื่อเชฟเขาจะได้แบบปรับรสนิดนึงนะครับ อ่ะ เรามานี่โอ้โหเกี๊ยวปูเกี๊ยวปูให้ดูก่อนนอกจากเกี๊ยวแบบลูกใหญ่ๆแบบนี้นะ เดี๋ยวเรามาชิมกันเดี๋ยวตักไว้นี้ก่อน นี่แล้วเขาก็มีอะไรอีกโอ้นี่ นี่จ้าเกี๊ยวปูจ้ามีเนื้อปูมาแบบ ชิ้นใหญ่ๆแบบนี้เลยนี่ แล้วก็มีผักเดี๋ยวมาดูเกี๊ยวก่อนว่าไส้อะไร เรามาดูตัวเกี๊ยวนิดนึง อ๋อโอเครู้ละ ตัวเกี๊ยวมันเนี่ยก็คือไส้กุ้ง แต่ว่าใส่เนื้อปูเข้ามาเรียกว่าเกี๊ยวปูตอนแรกเรานึกว่าเกี๊ยวห่อไส้ปูข้างในก็คือเกี๊ยวกุ้งมีโรยปูเข้ามา นั่นเอง ลูกใหญ่มาก แป้งเกี๊ยวดีโอเคเลย อืม อืม ต่อเลยดีกว่า กระเพาะปลาผัดแห้ง สีสันโอเคเลยนะ น่ากินเลยนะสีสันมีนี้ไหมด้วยมีกุ้ง มีกุ้งมีกระเพาะปลา โอเคแสดงว่าใส่กระเพาะปลาใส่เห็ดใส่กุ้งเนาะแล้วก็ถั่วงอกนะครับเรามาชิมตัวกระเพาะปลาดีกว่ารสชาติเป็นไง โอ้โหร้อนทุกเมนู ประทับใจในความร้อน อืมผัดมาหอมทีเดียว อืมดีดีผัดมาหอมใช้ได้ นี่คือปลากระพงนึ่งซีอิ๊วนะครับนี่มามาเหมือนกันนี่ข้างบนโรยเครื่อง อ่า มาครึ่งตัวเหมือนกันนะครับ ไม่มีก้างเหมือนกันนะจ๊ะ นี่ โอ้โหร้อนมาก เน้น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  แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งขอชิมน้ำก่อน มาคู่เลยจ้าปลานึ่งปลาทอดจ้า มา เราชิมปลากัน เมื่อกี้กินกินซอสมันก็ออก เบสหวานอีกแล้วนะ ออกเบสหวาน ถึงเนื้อปลาดีโอเค กินกับเครื่องมันสักหน่อย
โอเค เป็นยังไงกันบ้างครับ กับร้านหมูปูเนื้อติ่มซำบุฟเฟ่ที่มีเป็ดปักกิ่งแบบไม่อั้น ใครสนใจก็มาลองทานกันดูได้นะครับ แล้วคอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ว่าชอบหรือไม่ชอบ แล้วอยากให้เราไปทานที่ไหนอีกบอกมาได้เลยนะ
Eat Art Channel
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ